เราจะตัดกระดาษนะคะ ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม โดยที่ด้านบนนะคะ ยาว สิบแปด เซน แล้วก็บนล่างนะคะ สิบแปด เซน ซ้ายและขวาข้างละ สิบ เซนค่ะ แล้วก็มาร์กจุดตามแอนเลยนะคะ วัดจากด้านซ้ายเข้ามานะคะ เราจะได้จุดตรงนี้นะคะ หนึ่งจุดเป็น สิบ เซนค่ะ เส้นนี้นะคะจะเป็น สิบ เซน แล้วก็ ด้านขวานะคะ วัดจากบนลงมาล่างนะคะ ให้เป็นจุดที่ เจ็ด เซนค่ะ แบบนี้นะคะ เจ็ด เซน เราจะลากเส้นนะคะ ให้เป็นทรงลักษณะ สามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะ ด้านล่างนะคะ เราจะเพิ่มจุดอีกหนึ่งจุดนะคะ ให้ตรงกับด้านบน เราใช้ไม้บรรทัดวาดนะคะ เพื่อจะได้ตรงกัน ก็คือ สิบ เซนนะคะ นี่นะคะ เราจะทำให้เป็นจุดตัดนะคะ ของตรงด้านนี้นะคะ เราจะใช้วัสดุนะคะ ให้มีลักษณะ ด้านนี้โค้งนะคะ หรือเพื่อนๆนะคะ ก็ใช้ฝาของกระป๋องนะคะ พลาสติก ให้เป็นลักษณะโค้งๆแบบนี้นะคะ ใช้แทนไม้บรรทัดที่เพื่อนๆไม่มีนะคะ อันนี้เราก็ เอามาใช้ได้เหมือนกัน เราต้องการเส้นโค้งด้านนี้นะคะ ไล่ลงมาถึงจุดที่เราทำไว้ สิบ เซนนะคะ ประมาณอย่างนี้นะคะ ค่อยๆไล่มานะคะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ หนึ่งเส้น แล้วเราต้องการอีกหนึ่งเส้นนะคะ ให้โค้งมาที่จุดนี้นะคะ จากด้านบนที่เราวัดลงมาแล้ว เราจะใช้เส้นนี้นะคะ เป็นจุดเชื่อมต่อ ให้เส้นโค้งนะคะ เป็นครึ่งวงกลมที่สุด ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเรานะคะก็จะวาดเส้นนี้กับเส้น นี้นะคะ ตัดกัน อันนี้เราไล่ให้มนอีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้เวลาเราตัดกระดาษจะง่ายขึ้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็ตัดกระดาษนะคะ พอตัดออกมานะคะ เพื่อนๆก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ พอเราตัดแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำมาประกบนะคะ แล้วก็ ไล่นะคะ ตัวส่วนเกินที่ไม่เท่ากันนะคะ ของกระดาษ ตัดเล็มเลยค่ะ เล็มออกเลยนะคะ เพื่อนๆ ขนาดที่เรากำลังทำตอนนี้นะคะ คือขนาดของ สาม เอ็ม นะคะ หรือไม่ก็คืออีกอันนึงนะคะ โย แล้วก็ทั้งสองหัวนี้นะคะ จะขนาด หกถึงเจ็ด นิ้วนะคะ เดี๋ยวเรานำกระดาษนี้นะคะ pattern นี้มาตัดบนผ้าที่เราเตรียมไว้นะคะ เราจะใช้ผ้า แบบนี้นะคะ เป็นหมวกของ เอ่อ เป็นหมวกของคริสต์มาสนะคะ ที่ให้พวกเราใส่นะคะ ในงาน แล้วก็อันนี้นะคะ ห้าบาท ซื้อที่โลตัสนะคะ เป็นผ้าที่ออกจะเป็นเหมือนสักหลาดนิดนึงนะคะ ใช้ตัวนี้นะคะ ตัดแล้วก็ วาด วาดลงตามแบบเลยนะคะ ตัดออกมาให้ได้หนึ่งชิ้น เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่าวิธีทำทำยังไง เรานำผ้าขาวนะคะ มาตัดให้ได้ขนาดหนึ่งไม้บรรทัดนะคะ แบบนี้นะคะ พอเราได้ผ้าสีขาวนะคะ ที่เราตัดไว้ขนาดหนึ่งไม้บรรทัดแล้ว เราก็จะประกบนะคะ ประกบกันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะไว้ด้านล่างนะคะ ของผ้าที่เราจะเย็บ โดยที่เอาด้านถูกนะคะ ของตัวผ้าสีแดงไว้ด้านบน แล้วเราก็เดินเส้นนะคะ ไม่ต้องถึงหนึ่งตีนผีนะคะ ค่อยๆเดินนะคะ จากฝั่งด้านซ้ายนะคะ จนมาถึงด้านอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นด้านขวา เราก็จะได้ตามภาพเลยนะคะ เบิ้ลขึ้นมาแบบนี้นะคะ เวลาเป็นรูปภาพสำเร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเรานะคะจะทับคิ้วหนึ่งเส้นนะคะ เพื่อให้ตรงผ้าสีขาวนี้ ก็จะแนบสนิทกับตัวหมวกนะคะ ไม่มี รอยกระดกขึ้นมานะคะ ตลบผ้าสีขาวขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็เย็บล็อกนะคะ ทั้งซ้ายและขวาค่ะ เมื่อเราเย็บล็อกข้างด้านซ้ายและด้านขวาแล้วนะคะ เราก็จะ เอาสองฝั่งนะคะ มาทบกัน ก็คือด้านถูกกับด้านถูกชนกันนะคะ แล้วเราก็เย็บหนึ่งเส้นนะคะ เพื่อเป็นการล็อกนะคะ ให้เป็นหมวกค่ะ ขนาดที่เย็บนะคะ ก็จะประมาณหนึ่งตีนผีนะคะ แล้วก็จับด้านล่างนะคะ ให้เท่าๆกันด้วยนะ แล้วก็ย้ำตรงชายทุกครั้งนะคะ ตรงชายของหมวกนะคะ เย็บเสร็จแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้ นะคะ ตรงนี้เราไม่ต้องทำอะไรกับมันเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาก็จะ เข้าตามรูปทรงนะคะ ประมาณแบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาปอมๆนะคะ มาติดตกแต่ง ประมาณแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเพิ่มอีกนะคะ ริบบิ้นนะคะ สีแดงๆ จะเล็กจะใหญ่ก็ได้เลยนะคะ เพื่อนๆ ก็เอามามัดโบเล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ ติดตกแต่งเข้าไปนะคะ ทำให้มันแน่นๆนะคะ มันก็จะเล็ก หมวกเทศกาลลักษณะนี้นะคะ ต้องการ ความเลื่อมเลื่อมมันมันทองทองนะคะ เราก็จะใช้อุปกรณ์ที่เป็นลักษณะสีทองทองนะคะ หรือก็เลื่อมเลื่อมมันมันนะคะ เราก็จะเพิ่ม ดิ้นทองเข้าไปอีกนะคะ การตัดแนวเฉลียงแบบนี้นะคะ ปลายริบบิ้นจะไม่ลุ่ยนะคะเพื่อนๆ ปกตินะคะมีแค่นี้ก็พอแล้วนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ กับปอมๆนะคะ แต่เรามาเพิ่มตัวริบบิ้นเพิ่มนะคะเพื่อความน่ารัก พอติด ริบบิ้นลงไปแล้วนะคะ กำลังติดปอมๆเราสามารถทำไปของหมวกนะคะให้คว่ำลงแบบนี้ก็ได้นะคะหรือจะปล่อยไว้เลยก็ได้นะ เดี๋ยวแอนจะทำแบบนี้ไว้นะคะเราก็ใช้ด้ายเย็บล็อกเลยนะคะเพื่อนๆ จะประมาณนี้ค่ะเห็นไหมคะ พอเราติดเข้าไปนะคะ เขาก็จะกลายเป็นหมวกซานตี้นะคะ คือหมวกของผู้หญิง ถ้าเราไม่ติดตัวนี้นะคะ เราไม่พับตรงนี้ลงมาก็จะกลายเป็นหมวกซานตาคลอสนะคะ นี่ค่ะประมาณนี้เห็นไหมคะน่ารักมาก แบบนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวแอนนะคะจะมาบอกขนาดของตุ๊กตาไซส์อื่นให้เพื่อนๆได้ทราบนะคะ เพื่อนๆจะได้เอาไปทำให้กับน้องๆที่บ้านใส่นะคะทำกระดาษให้ได้สี่เหลี่ยมตามภาพนะคะ ยาวสิบเก้าเซนบนและล่างค่ะ ซ้ายและขวานะคะกว้างสิบเอ็ดเซน แล้วก็มาร์กจุดนะคะ วัดจากด้านซ้ายเข้ามาด้านในนะคะสิบเอ็ดเซนอันนี้เป็นจุดแรกนะคะ วัดทั้งบนและล่างเลยค่ะสิบเอ็ดเซน แล้วก็ ด้านขวานะคะ วัดจากบนลงมานะคะเจ็ดเซน เหมือนเดิมนะคะเราจะทำให้ เป็นรูปโค้งๆนะคะ แล้วเราก็ใช้ใช้ไม้บรรทัดนะคะขีดตามภาพเลยค่ะ ตัดเอานะคะออกมาให้ได้เส้นนี้ พอตัดเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆประกบก่อนนะ เพื่อจะดูความโค้งนะคะของกระดาษ ว่าเราตัดเท่ากันไหมคะเห็นไหมคะมีส่วนเกิน ใช้กรรไกรเล็มตัดทิ้งเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เราได้ของ mui แล้ว นะคะ ถัดมานะคะเป็นหัวของตุ๊กตา yellow นะคะ ขนาดศีรษะนะคะของหัวน้องอยู่ที่ ห้าถึงหก นิ้วค่ะ ทำกระดาษนะคะให้เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะ บนและล่างยาว สิบห้า เซน ซ้ายและขวา แปด เซนค่ะ จุดแรกนะคะ วัดจากด้านซ้ายเข้ามา เก้า เซนค่ะ ทำทั้งบนและล่างเลยนะคะ เก้า เซน เส้นถัดมานะคะ จากด้านบนลงมาล่างนะคะ หกจุดห้า เซน แล้วก็ทำให้ ตรงนี้นะคะ เป็นเส้นโค้งเหมือนเดิม มาตัดตรงนี้นะคะ แล้วก็ไล่มาที่ตรงนี้นะคะ ก็จะกลายเป็น ทรงนี้ค่ะ แล้วก็ เก็บนะคะ ส่วนเกินออกเหมือนเดิมค่ะ ก็ได้ขนาด pattern นะคะ สำหรับหัวตุ๊กตาไปแล้วนะคะ สามหัว ก็จะมี สาม เอ็ม mui แล้วก็ yellow นะคะ ก็เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ ไม่มีผ้าแบบนี้เพื่อนๆก็ ไปใช้ผ้าธรรมดานะคะ ที่เป็นลวดลายหรือไม่ก็กระดาษห่อของขวัญ น่ารักน่ารักนะคะ คล้ายๆ คล้ายๆธีมของ เทศกาลนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ เป็นกำลังใจให้แอนนะคะ ในการทำคลิปถัดๆไป ฝากข้อแนะนำนะคะ ให้แอนได้นะคะ ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ